สิ่งมีชีวิตบนโลกของเรานี้มีมากมายหลายอย่าง ทั้งที่เราไม่รู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี หรือแม้แต่เคยกินเป็นอาหาร แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าสัตว์เหล่านี้มีอายุยืนแค่ไหน สวัสดีค่ะ Long MAR Do วันนี้จะพาคุณไปพบกับ สิบ สิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนที่สุดในโลก อันดับที่สิบ กุ้งมังกร Lobster กุ้ง Lobster เป็นสัตว์ทะเลน้ำเค็มขนาดใหญ่ ชื่อของมันมาจากภาษาลาตินแปลว่า ตั๊กแตนและแมงมุม ตามรูปร่างหน้าตาที่คล้ายคลึงกันของพวกมันนั่นเอง กุ้ง Lobster เป็นสัตว์ขาปล้อง เติบโตด้วยการลอกคราบ แต่ทว่าบางตัวก็เสียชีวิตจากการลอกคราบเช่นกันนะคะ แถมยังโตช้า กินเยอะ และไม่แข็งแรง ติดเชื้อได้ง่ายอีกด้วย เพราะทานเยอะไม่ออกกำลังกายแน่ๆ ด้วยเหตุนี้ กุ้ง Lobster จึงเป็นสัตว์ที่หายากอีกชนิดหนึ่งเลยทีเดียว แต่ถ้ามันรอดมาได้ มันก็จะมีอายุยืนยาวเลยนะคะ หลายคนคงไม่อยากเชื่อใช่ไหมคะว่า เจ้ากุ้ง Lobster ตัวใหญ่นี้ จะมีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีเลยทีเดียว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พบกุ้ง Lobster ชื่อจอร์จ ถูกขายไปยังภัตตาคารในแคนาดา ด้วยราคาถึง หนึ่งร้อย เหรียญ แต่ทว่าด้วยตัวที่ใหญ่ของมัน เจ้าของร้านก็ไม่ได้นำมันมาทำอาหารแต่อย่างใด แต่กลับเอาใส่ตู้โชว์ไว้ในร้าน ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูป และต่อมาก็ได้นำไปปล่อยในเขตคุ้มครองสัตว์น้ำ เพื่อไม่ให้ใครจับมันได้อีก ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่า จอร์จน่าจะเกิดราวๆในปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง งานนี้เราต้องเรียกคุณปู่จอร์จแล้วใช่ไหมล่ะคะ อันดับที่เก้า หอยกูอีดัก ด้วยหน้าตาอันเฉพาะตัวของมัน คนไทยจึงนิยมเรียกมันตามหน้าตา เพื่อนๆจินตนาการเอาเองเลยนะคะ แต่แท้จริงแล้วมันคือหอยกู้อีดักนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน ดักตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเป็ดนะคะ แต่มันมาจากคำว่าขุดต่างหาก ซึ่งเป็นคำที่มาจากภาษาพื้นเมืองของอเมริกัน แปลว่าขุดลึก ทั้งนี้เพราะตามธรรมชาติ หอยชนิดนี้มันจะอยู่ในทราย ที่น้ำท่วมถึงตามริมฝั่ง โดยฝังตัวลงไปในทราย ยิ่งโตก็ยิ่งขุดลึกลง และยืดงวงขึ้นมาบนผิว และคุณรู้หรือไม่ ว่าหอยกูอีดักนี้มีอายุขัยถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเลยทีเดียว มันจึงเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลก อีกชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้ อันดับที่แปด หนอนท่อ หนอนท่อที่มีรูปทรงละไม้คล้ายดอกไม้ปลอมนี้ อาศัยอยู่ในทะเลลึก และพึ่งพาแบคทีเรียสายพันธุ์หนึ่งในการผลิตอาหารดำรงชีวิต แม้ดูว่ามันจะทำอะไรไม่ได้มากมาย แต่เจ้าหนอนท่อสายพันธุ์นี้มีความยาวถึง สาม เมตร และมีอายุมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีเลยทีเดียว อันดับที่เจ็ด หอยเม่นแดง หอยเม่นแดงนี้พบได้ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ อาศัยอยู่ตามโขดหินใต้ทะเลที่มีความลึกถึง เก้าสิบ เมตร ไม่ค่อยมีศัตรูทางธรรมชาติเท่าใดนัก ใช่สิ หนามเยอะขนาดนี้คงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แน่ๆ และด้วยสภาวะทางธรรมชาติของมันด้วย ที่เอื้อให้มันมีชีวิตยืนยาว เนื่องจากการเจริญเติบโตต่างๆของมัน แทบจะหยุดชะงักลงเมื่ออายุได้ สิบ ปีเท่านั้น เท่ากับว่าครบ สิบ ปีแล้วก็ไม่โตต่อแล้ว แต่มีชีวิตต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งจากการศึกษาพบว่ามันสามารถมีอายุยืนได้ถึง สองร้อย ปีเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะคะ อันดับที่หก ปลาวาฬออก้า ปลาวาฬออก้าในทวีปแอนตาร์กติก หรือที่เรียกกันว่าวาฬเพชฌฆาตนั่นเอง ด้วยอายุขัย สองร้อย ปี มีความเป็นรุ่นใหญ่พอตัวเลย วาฬออก้าเป็นสปีชีส์ที่ใหญ่ที่สุดในวงโลมามหาสมุทร สามารถพบเห็นได้ในมหาสมุทรทั่วโลก ตั้งแต่แถบอาร์กติกและแอนตาร์กติกา จนถึงทะเลในแถบเขตร้อน จนอาจเรียกได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วโลกมากที่สุด นอกเหนือจากมนุษย์เลยทีเดียว อันดับที่ห้า ปลาคาร์ฟโคอิ ปลาคาร์ฟสายพันธุ์นี้ถูกพัฒนาขึ้นจากปลาคาร์ฟญี่ปุ่น ตามความเชื่อแล้ว ปลาโคอินั้นเป็นสัญลักษณ์ของความรักและมิตรภาพ ซึ่งปลาโคอิที่มีชื่อเสียงที่สุดได้แก่ ฮานาโกะ ที่มีอายุยืนยาวถึง สองร้อยยี่สิบหก ปี ฮานาโกะเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด และอยู่มาเรื่อยๆ จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งก็รวมอายุถึง สองร้อยยี่สิบหก ปีพอดี อันดับที่สี่ เต่า บ้านเราก็มีความเชื่อว่าหากปล่อยเต่าจะอายุยืนเหมือนเต่า และเจ้าเต่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อายุขัยยืนยาวได้ประมาณถึง สองร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียว โดยเต่าที่มีอายุยืนที่สุดในโลกขณะนี้คือ เต่ากาลาปากอสที่มีชื่อว่าแฮเรียน ตัวเดียวกับที่ชาร์ลดาร์วิน นักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง จับมันมาใช้ชีวิตในเมืองเมื่อหลายสิบปีก่อน โดยชาร์ลเองก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ มีอายุยืนกว่าเขาเองเสียอีก โดยสาเหตุที่เชื่อว่าเต่ามีอายุยืนสืบเนื่องมาจากการเคลื่อนไหวที่เนิบช้า และความไม่เดือดเนื้อร้อนใจใดๆนั่นเอง ถือว่าเป็นเคล็ดลับของการมีอายุยืนของเจ้าเต่าน้อยตัวนี้ยังไงล่ะ หากใครอยากมีอายุยืนเหมือนเต่า จะเลียนแบบการเคลื่อนไหวของเต่าบ้างก็ได้นะคะ แต่ปรึกษาคนรอบข้างด้วยนะคะ จะหาว่าแอดไม่เตือน อันดับที่สาม หอยทะเลอาร์ติก้า ไอซ์แลนดิก้า หอยทะเลพันธุ์นี้ เราสามารถหาได้ไม่ยากในภัตตาคารอาหารญี่ปุ่น ซึ่งมีรสชาติอร่อยถูกปากนักชิมนี่เอง จึงทำให้มันกลายเป็นอาหารยอดนิยมไปเลย จนหลายคนไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมีอายุยืนยาวอะไรมากมาย แต่ผลการวิจัยสรุปออกมา หอยทะเลอาร์ติก้า ไอซ์แลนดิก้านี้สามารถมีอายุยืนได้ถึง สี่ร้อยสิบ ปีเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หอยตัวเล็กๆแค่นี้ อันดับที่สอง ฟองน้ำยักษ์ใต้คลื่นทะเลลึก นอกจากสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตดำดิ่ง อยู่ก้นมหาสมุทรอันมืดมิดด้วยอุณหภูมิเย็นเฉียบ มันคือฟองน้ำยักษ์ ซึ่งมีอายุสูงอย่างไม่น่าเชื่อ มันมีอายุถึง หนึ่งหมื่น ปี หรืออาจจะกล่าวว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตายเลยก็ได้ และเมื่อถามถึงปัจจัยที่ทำให้ฟองน้ำยักษ์มีอายุยืนที่สุดในโลก หลายคนอาจจะเบนหน้าหนีด้วยเหตุผลที่ว่ามันแทบจะไม่กิน และไม่กระดุกกระดิกเลย จนนักวิทยาศาสตร์ถึงกับแซวว่าหากมนุษย์ต้องการที่จะมีอายุยืน จะต้องอยู่ใต้ก้นมหาสมุทร ไม่กินอาหารและอยู่นิ่งๆ เหมือนโดนสตาร์ฟไว้แล้ว ถ้าหากต้องเป็นอย่างนี้ แอดเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากอายุยืนเหมือนกันอย่างแน่นอน อันดับที่หนึ่ง แมงกะพรุน เทอริทอปชิส นิวเทอริคูรา แมงกะพรุนเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่เป็นอมตะ มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีลักษณะลำตัวนิ่มใส มีโพรงทำหน้าที่เป็นทางเดินอาหาร มีเข็มพิษที่บริเวณหนวดที่อยู่ด้านล่าง ไว้ใช้ป้องกันตัวและจับเหยื่อเมื่อโตเต็มวัย ส่วนประกอบหลักในลำตัวเป็นน้ำถึง เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ด้านบนลำตัวจะมีลักษณะโค้งคล้ายล่ม ด้านล่างตอนกลางเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่กินและย่อยอาหาร แมงกะพรุนมีการสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบไม่อาศัยเพศและอาศัยเพศนะคะ และที่น่าแปลกใจก็คือ แมงกะพรุนนี้มีวงจรชีวิตที่แปลกมากๆ คือหลังจากที่ย่างเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้ว มันก็จะเติบโตแบบถดถอยกลับสู่วัยเด็กอีกครั้ง ซึ่งหลังจากเป็นเด็กได้สมบูรณ์แล้ว มันก็จะเติบโตใหม่ และก็กลับเป็นเด็กใหม่ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งสรุปได้ว่าช่วงชีวิตของมันเป็นอมตะนั่นเอง มันจึงทำลายสถิติสัตว์ที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกไปเลย โอ้ my god อยากเป็นอมตะแบบนี้บ้างจัง เป็นยังไงบ้างคะ สิ่งมีชีวิตที่เรานำมาฝากกัน หากเพื่อนๆ อยากมีอายุยืนยาวแบบไหน ก็ลองทำตัวแบบนั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ